เมื่อฝูงซอมบี้กำลังจะปีนตึกขึ้นมา พวกเขาจะรอดไหม เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น เมื่อจุนอูกำลังเล่นเกมอยู่ที่บ้าน เพื่อนในเกมของเขาพูดขึ้นมาอย่างกระทันหันว่า เกิดเรื่องบางอย่างขึ้นในตอนนี้ เขาจึงถอดหูฟังออก แล้วเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่น ทันใดนั้น โทรศัพท์เขาก็ได้รับการแจ้งเตือนภัยพิบัติ แล้วเขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้คนมากมายที่ด้านนอกของตึก เขาค่อยๆ เดินไปดูที่หน้าต่าง พบว่าผู้คนกำลังวิ่งหนีอย่างบ้าคลั่ง ดูเหมือนว่ากำลังเผชิญกับอะไรบางอย่างที่น่ากลัว เพียงชั่วพริบตาทุกอย่างก็เต็มไปด้วยความโกลาหลวุ่นวาย เกิดอุบัติเหตุรถชนกันดังสนั่นบนท้องถนน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ขณะที่จุนอูกำลังตกตะลึงอยู่ เขาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหาลูกสาวของเธอ พร้อมกับมีดทำครัว แต่ลูกสาวของเธอกลับเหมือนคนบ้า และพุ่งเข้าหาแม่ของเธอ เขาถึงกับช็อกกับภาพที่เห็น ในขณะนั้นก็มีเสียงดังมาจากหน้าประตูห้องของเขา เขาค่อยๆเดินเข้าไปแอบดูผ่านรูที่ประตูห้อง แต่มันกลับว่างเปล่า ไม่มีผู้คนอยู่เลย ด้วยความอยากรู้ เขาจึงเปิดประตูออกไปเล็กน้อย แต่ชายคนหนึ่งก็บุกเข้ามาทันที ชายคนนี้คือเพื่อนบ้านของเขา เขาต้องการจะมาขอหลบอยู่ที่นี่ด้วย แต่จุนอูบอกให้เขาออกไปทันที แต่เพื่อนบ้านขอใช้ห้องน้ำก่อนแล้วเขาจะไป จุนอูก็เลยต้องตอบตกลงแบบไม่ค่อยเต็มใจ มีรายงานข่าวจากทีวี กล่าวว่าตอนนี้เกาหลีใต้ทั้งประเทศกำลังเผชิญกับเชื้อไวรัสซอมบี้กำลังแพร่ระบาดอยู่ หากใครที่ถูกกัดหรือข่วน อาจทำให้เกิดการติดเชื้อได้ทันที จุนอูจึงรีบหามีดมาไว้เพื่อป้องกันตัว เพื่อนบ้านก็ออกจากห้องน้ำมาพอดี จุนอูใช้มีดขู่ให้เขารีบออกจากห้องไปซะ เพื่อนบ้านพยายามอธิบายว่าเขายังสบายดี ยังไม่ถูกกัดแต่ดวงตาของเขาก็แดงอย่างเห็นได้ชัด แล้วร่างกายเขาก็เริ่มบิดเบี้ยว เพียงไม่กี่วินาที ก็กลายร่างเป็นซอมบี้ และพุ่งเข้าหาจุนอู เกิดการต่อสู้ขึ้น จุนอูใช้แรงทั้งหมดผลักซอมบี้ออกไปจากประตูห้องได้สำเร็จ และใช้ตู้เย็นมาดันประตูไว้ทันที เขาได้รับข้อความจากพ่อและแม่ว่า ตอนนี้พวกเขากลับบ้านไม่ได้ และขอร้องให้จุนอูมีชีวิตอยู่ต่อไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ตอนนี้เขาต้องอยู่คนเดียว โดยที่ไม่รู้ว่าเรื่องทั้งหมดจะจบลงตอนไหน เขาจัดอาหารไว้เป็นส่วนๆ เพื่อให้อยู่รอดได้นานที่สุด เช้าวันรุ่งขึ้น เขาใช้โดรนออกไปบินสำรวจภายนอก เขาจึงพบว่าในละแวกบ้านของเขา ทุกคนกลายเป็นซอมบี้กันหมดแล้ว แม้แต่บนตึกทุกห้องก็ล้วนแต่มีซอมบี้ ในกลางดึกจุนอูตื่นขึ้นมาเพราะเสียงปืน เขาค่อยๆคลานไปดู มีตำรวจหญิงคนหนึ่งถูกซอมบี้โจมตี เขาได้แต่เฝ้าดูพวกมันจัดการเธอต่อหน้าต่อตา ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูห้องก็ดังขึ้นมาอย่างรุนแรง เขาใช้ไม้กอล์ฟเป็นอาวุธ และค่อยๆเดินเข้าไปดู ซอมบี้ตัวหนึ่งพยายามจะพังประตูเข้ามา เขาจึงรีบดันตู้เย็นไว้ เพื่อไม่ให้มันเข้ามาได้ แต่เขาก็สู้แรงซอมบี้ไม่ไหว เขาจึงรีบวิ่งไปที่ระเบียงห้องทันที ซอมบี้วิ่งเข้ามาหาเขา แต่เขาก็หลบโดยเกาะอยู่ที่ลูกกรงของระเบียง แล้วรอดมาได้อย่างหวุดหวิดแต่ว่าอาหารในตู้เย็นก็เละหมดแล้ว เช้าวันต่อมาเขาจึงใช้กระดาษมาปิดที่กระจกไว้เพื่อความปลอดภัย แต่ตอนนี้จุนอูไม่เพียงแค่ต้องเผชิญกับซอมบี้เท่านั้น แต่ยังรวมถึงการขาดแคลนอาหารอีกด้วย ในคืนนั้นเอง เขาก็พบว่ามีหญิงสาวสวยคนหนึ่งที่รอดชีวิตเหมือนกัน ได้อาศัยอยู่ในตึกตรงข้ามกับเขา เธอสังเกตเห็นว่าเขาหิวมาก และพยายามอยากจะแบ่งปันอาหารไปให้เขา จึงพยายามใช้เชือกผูกกับลูกเบสบอล และโยนไปที่ห้องเขา แต่มันก็ไม่สำเร็จจุนอูจึงใช้โดรนนำเชือกบินไปหาเธอ ก่อนที่ทั้งคู่จะสร้างสะพานเอาไว้ส่งอาหารได้สำเร็จ แล้วเธอก็ส่งอาหารมาให้เขาได้กิน ในขณะที่เขากำลังกินอาหารอยู่นั้น ก็สังเกตเห็นว่านักดับเพลิงที่กลายเป็นซอมบี้กำลังถือเชือกที่ถูกโยนลงมาบนพื้นเมื่อไม่กี่นาทีก่อน ซอมบี้ดึงเชือกอย่างแรงจนเชือกไปเกี่ยวขาทำให้เธอล้มจนสลบไป และซอมบี้ก็พยายามจะปีนขึ้นไปหาเธอ จุนอูพยายามจะช่วย แต่เขาก็อยู่ไกลเกินไป เขาจึงใช้โดรนบินขึ้นไปอีกครั้ง เขาพยายามใช้โดรนขัดขวางซอมบี้เพื่อดึงความสนใจ แต่น่าเสียดายที่ซอมบี้ก็ทำลายมันลง ขณะเดียวกันนั้น เธอก็ฟื้นกลับขึ้นมาพอดี และเธอก็ใช้มีดฟันซอมบี้จนร่วงตกลงมาที่พื้น เมื่อเธอปลอดภัย เขาก็โล่งใจในที่สุด อย่างไรก็ตาม อาหารของทั้งคู่กำลังจะหมดลง พวกเขาอาจจะต้องอดตายถ้าไม่ทำอะไรสักอย่าง เขาจึงพยายามจะออกไปหาอาหารเพิ่ม เมื่อเปิดประตูออกโชคดีที่ไม่มีซอมบี้อยู่ในโถงทางเดินเลย เขาเข้าไปที่ห้องข้างๆ เพื่อหาอาหาร เขากำลังมองหาของกินที่ยังกินได้ แต่จุนอูก็พบเข้ากับวิทยุสื่อสารสองเครื่อง เขาจึงนำมันกลับด้วย แต่ทันใดนั้น ซอมบี้ก็ปรากฏตัวขึ้น และพุ่งเข้าใส่เขา เขาต่อสู้และผลักมันออกไป ก่อนจะรีบวิ่งกลับเข้าห้องโดยด่วน เมื่อได้อาหารมา เขาก็รีบส่งอาหารไปให้กับเธอ และก็ส่งไปพร้อมวิทยุสื่อสารด้วย ในที่สุดทั้งสองก็พูดคุยกันได้แล้ว โดยไม่ต้องใช้ชีวิตเดียวดายอีกต่อไป แต่เหตุการณ์เริ่มเลวร้ายลง เมื่อเหล่าซอมบี้อยู่ๆก็มีอาการคลั่งอย่างไม่มีเหตุผล พวกมันพยายามวิ่งหาเหยื่อไปทั่วตึก พวกเขาได้แต่หลบซ่อนตัวอยู่เงียบๆ พยายามไม่ส่งเสียงใดๆ แต่เธอก็กลับพลาดทำเสียงดังขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ พวกซอมบี้ได้ยินเสียงแล้วพยายามจะตามหาเธอ จุนอูจึงถามหมายเลขห้องของเธอ แล้วใช้โทรศัพท์โทรไปให้เกิดเสียงดังจากห้องข้างๆเธอ เพื่อดึงความสนใจของฝูงซอมบี้ สุดท้ายเธอจึงรอดมาได้ จากการสังเกตพวกเขาพบว่าบนชั้น 8 ของตึกไม่มีพวกซอมบี้อยู่ พวกเขาไม่อยากจะต้องนั่งรอความตายอีกต่อไป พวกเขาจึงตั้งใจที่จะไปซ่อนตัวด้วยกันที่นั่น เมื่อทั้งสองคนพร้อมแล้ว เธอจึงกระโดดหมุนตัวและโหนเชือกลงสู่พื้นทันที ข้างล่างเต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ เธอปลดเชือกออกก่อนจะวิ่งหลบซอมบี้ตัวแล้วตัวเล่า ขณะกำลังหลบหนี เธอก็มองไปเห็นปืน เธอจึงพยายามวิ่งไปเก็บมัน แต่ฝูงซอมบี้ก็กรูกันเข้ามา แต่จุนอูก็ลงมาช่วยเธอไว้ได้ทันพอดี ทั้งสองวิ่งฝ่าฝูงซอมบี้ไปที่อาคาร จากนั้นใช้ลิฟต์มุ่งตรงขึ้นไปยังชั้น 8 ทันที แต่เมื่อขึ้นมาถึงฝูงซอมบี้ขนาดใหญ่ก็พุ่งเข้ามาหาพวกเขาทันที ขณะที่จุนอูกำลังต่อสู้กับซอมบี้อย่างดุเดือด ก็มีชายสวมหน้ากากเข้ามาช่วยเหลือพวกเขาไว้ ชายคนนั้นให้อาหารและน้ำแก่พวกเขา แต่ถึงแม้จะหิวมาก แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่กล้ากิน เพราะรู้สึกยังไม่ไว้ใจเขา แต่เขาก็ลองกินให้ดูว่าไม่มีอะไร ทั้งสองจึงเริ่มกินอาหารทันที เขาบอกว่าที่นี่มีอาหารเหลือมากเพียงพอที่จะอยู่รอจนกว่าจะมีคนมาช่วยพวกเขา ชายคนนี้เล่าว่าเขาได้ยินเสียงออกอากาศของทีมกู้ภัย ว่ากำลังจะมาช่วยเหลือผู้รอดชีวิตออกไป เมื่อพวกเขาได้ยินจึงดีใจมากๆ แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ทั้งสองเริ่มมีอาการคล้ายจะเป็นลม ดูเหมือนว่าชายคนนี้จะใส่ยานอนหลับไว้ในอาหาร ชายคนนี้มัดมือพวกเขาไว้ด้วยสายเคเบิล หญิงสาวถูกดึงเข้าไปในห้อง ซึ่งมีซอมบี้ตัวหนึ่งถูกมัดไว้อยู่ ปรากฏว่าซอมบี้ตัวนี้คือภรรยาของเขา และเขาก็ยังคงรักเธอมาก แม้ว่าเธอจะกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วก็ตาม เขาพยายามจะใช้เธอเป็นอาหารให้กับซอมบี้ภรรยาของเขา ซอมบี้กำลังพุ่งเข้าหาเธอ ในห้องเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้อง แต่ในขณะนั้นจุนอูก็รู้สึกตัวอีกครั้ง เขาจึงรีบจะพังประตูเข้าไปช่วยเธอ แต่ประตูก็ถูกดันออกมา ชายคนนี้ถูกซอมบี้ภรรยาของตัวเองกัดเข้าที่คอ เธอจึงใช้ปืนยิงจัดการทั้งคู่ทันที ฝูงซอมบี้ทั้งหมดได้ยินเสียงปืน พวกมันจึงกรูกันเข้าไปที่ในตัวอาคารทันที ทั้งสองคนรู้สึกสิ้นหวังอย่างแท้จริงในตอนนี้ แต่ทันใดนั้นเอง พวกเขาก็ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ เมื่อมองออกไปที่นอกหน้าต่าง ก็พบว่านี่คือความหวังเดียวที่จะรอดชีวิต พวกเขาต้องมุ่งหน้าไปยังดาดฟ้าของตึก ทั้งสองต้องต่อสู้ฝ่าฝูงซอมบี้ไปตลอดทาง โดยที่พวกมันก็คอยวิ่งตามมาติดๆ จุนอูใช้จักรยานดันพวกมันไว้ ก่อนที่เขาจะบอกให้เธอรีบขึ้นไปที่ดาดฟ้าก่อน แต่เมื่อมาถึงก็ไม่พบเฮลิคอปเตอร์เลย และจุนอูก็วิ่งหนีขึ้นตามเธอมาได้ ทั้งสองเริ่มสิ้นหวังอีกครั้ง ในขณะที่ซอมบี้ก็พังประตูขึ้นมาจนได้ ทั้งสองถูกต้อนจนมุม กระสุนปืนของพวกเขาก็ใกล้จะหมด ฝูงซอมบี้กำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แต่ทันใดนั้นเสียงใบพัดเฮลิคอปเตอร์ก็ดังขึ้น พร้อมกับเสียงอาวุธที่ทรงพลังทำลายพวกฝูงซอมบี้ได้อย่างรวดเร็ว ทั้งสองได้รับการช่วยเหลือและนำตัวขึ้นไปบนเฮลิคอปเตอร์ และสุดท้ายพวกเขาก็รอดชีวิตมาได้ค่ะ